ลูกเป็นผู้นำ
พ่อเป็นผู้ตาม
อันนี้คือใกล้บ้านเรา แต่ไม่ใช่สุสี
อ่าโอเคเรากำลังมุ่งหน้าไปที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์เราจะไป
อ่าเดี๋ยวฉัน
ปั่นจักรยานกันนะจ๊ะนี่มาดูจักรยานกันนี่โอ้โหเป็นไง กองกันเลย อ่านะคะกองกันเลยนะคะ
เออ
ฮาร์ดบีทปั่นนะแต่อย่าเร็วนะป้าวิ่งไม่ทันนะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูคิดก่อนอ่ะศูนย์กิโล
โอ้โหสูงเร็วก็ไม่ต้องทำอะไรละอยู่เฉย
<laughs> ยี่สิบ
เดี๋ยวเราไป
ยี่สิบ
ไปว่ากันที่สวนแล้วกันนะ
อืม
โอเค
แต่วิ่งวิ่ง มากแบบร้อยคนเลยคนอินดิสก็มา
อืม
วันนี้พวกเราออกมาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงครับ
ตัว
ที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน นั่นคือสวนศรีนครเขื่อนขันธ์
เตรียมตัว
บางกระเจ้า พระประแดง
โอเคพร้อมนะคะ
ภารกิจวันนี้ก็จะปั่นจักรยานเที่ยวเล่นกันรอบสวนนะ ส่วนพ่อก็จะวิ่งตามไป ดูซิว่าจะได้สักกี่รอบกี่กิโล เมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้น ก็เริ่มสังเกตเห็น ครอบครัวที่ออกมาพักผ่อน และก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่เพื่อสุขอนามัยของทุกคน ก่อนเข้าสวนก็ยังคงต้องมีการคัดกรองและก็ตรวจวัดอุณหภูมิอยู่เช่นเคย
สามสองหนึ่งสตาร์ท โอเค ตอนนี้เราก็ นำป๊าป๊าอยู่นะคะ สนุกมากเลย มีต้นไม้ ใหญ่ๆ แล้วก็มีนก เสียงนกร้อง อืม
ตอนนี้เข้ามา เป็นทางขรุขระแล้วนะ
Time eight minutes thirty-four seconds. Distance one point zero one kilometers. Average pace eight minutes thirty-one seconds per kilometer.
ตอนนี้เราเพิ่งวิ่ง เพิ่งปั่นไปได้แค่กิโลเดียวเองนะฮัทบีท อ่า กิโลเดียวเอง
ทางนี้ใช่ไหม
ใช่โอ้ โอเค ไปต่อครับ
สวนที่นี่ค่อนข้างจะกว้างนะ มีเส้นทางที่หลากหลาย มีทั้งทางเรียบ และทางที่เป็นธรรมชาติ มีหอดูนก มีทะเลสาบ เป็นพื้นที่สีเขียวที่ยอดเยี่ยมเลย
เอ้ย เออ โอ้ อืม
Activity resumed.
โอ้ ขึ้นสะพานนะครับ
ลงแบบสปีด
อ่า ลงดีๆ โอเค ตอนนี้ก็แวะพักหน่อยนะ
โอ้ไกลมาก ไกล
อ้าว ให้อาหารปลาเหรอ
ตัวเกือบจมไปได้
มีปลาไหม
อ้าวตรงนั้นไม่มี
นี่
เต็มเลยอุ้ยปลายักษ์ปลายักษ์
เมื่อพักเหนื่อยให้อาหารปลากันเรียบร้อยแล้ว ก็ไปต่อครับ อ้าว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 ก็มีบ้างที่บางทีเกือบเบรกไม่ทัน
เดี๋ยววนอีกรอบหนึ่งก็ไปรถเลยก็ได้นะ อืม
Time forty-three minutes twenty-eight seconds. Distance five point zero one kilometers. Average pace eight minutes forty-one seconds per kilometer.
ห้ากิโลแล้ว heartbeat
ปั่นไปวิ่งตามกันไป พอหอมปากหอมคอนี่ก็ร่วม ห้า กิโลเหมือนกันนะ
ภารกิจสำเร็จ Mission Complete
เป็นไง เมื่อกี้ปั่นไปเท่าไหร่รู้เปล่า
ห้ากิ
ห้ากิโลเลยนะ
สี่สิบหกนาที
สี่รวมรวมเวลาทั้งหมด สี่สิบหก นาที เป็นไงเหนื่อยไหมคะ ตอนนี้รู้สึกยังไงคะ
หิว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 
หิวนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเท่านี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันแล้วนะ บ๊ายบาย
มีโด โดโดโดเรมีมีมีเลโด เรมีโด ซอน ซอนมีเลโด ตู